ค่ะมือสูงค่ะมือสูงค่ะเนาะเมื่อในกรมธุรมงานทางแนวค่ะตั้งในการรายการใต้สยามนะครับเขาในวันที่เช้าหกหรือปีชอเช้าเอ็ดนะครับเมื่อในข่าวมีข้อมูลข่าวเรื่องข่าวก้นหุ่นจักในปืนตีเฉลี่หมอกลัดข่าวมากเลยนะเนาะย่อก็เมื่อในข้อมูลข่าวก็ออกมาแถลองการยื้อกันได้ในเมืองไต้ประหลงนีะครับเมื่อเหลียวโปมีก้นเมืองในเมืองไต้ประหลงในอยู่หยาบกินเจอมากกวันนี่ครับเนาะ ย่นชังลาย่นเปว่าเออคนยื้อกันตายอําหุมอําหุมหมูอ uh, ําห so ูจุมอยู <S <S ่ๆก็ตึกเฮ็ดการอํานั้นก็ตึกอ่าไปตับไปตั้งก็มีคนขี่รถขี่ก้าขี่รถเครื่องมายึงมายื้อตายปังๆกว่าจังไก็มีน้ําหน้าในเมืองใต้ปทองกลิโกกวนนี่ครับเดี๋ยวก็แทงลองนึงนี่ครับคนเมืองเมืองใต้ปทองคนในพื้นที่ก็ตึงกล่าวลาดมาว่า ลองการเก็บซึกซึกไต้ผ้าถ่องนะครับเนาะเมืออันตั้งได้ก็ขาวกล่อมครลาดว่าเออเป็นจุ่มซึกไต้เขาใครให้นั้นให้ไหนมันมือเหลวได้มันอับลาดอาับไล่เนี่ครับเนาะมันหาวแห้งมาสิก้นในพื้นที่ก็มันกึงว่าขาวกล่อมเลยยิ้นเข่าอันหมันเมียนมันเลยมืออันตั้งก็ขาวกล่อมฮัดลาดแล้วก็มีมีก้นอันมาด้วยเข่าขาวเข,า,ขานี่ะครับเนาะก้นอัน อ่าติดตามมาจมข่าวขขาเขามาอยู่ดัชสีเลยก็เลยบปรนาหันถึงมาว่าอ่าหลัดข่าวให้มันเจียงเลี้ยงอีกนึงยแลกว่ามันเป็ียนจุ่มเหลือลองเก็บซึกอันตี่ยับเอาไปมีก้นมือกว่านั่เลยอาธทำมตที่ถึงเอากว่ารวมต้องทำสังวันาหดาขึ้นเป็นเชิงหื้นแค่นา่เพราะวันก็ข้าวก็บรจังลัดลีลีกรมาติวามเป็นลองหลัดาบบนี้เธอให้ลองตับซึกใต้ จุ้มหลายจุ้มหนึ่งเจวันในขนมก้อยกาหมือเหลียวในอำราเอำไรย้อดปว่วาเหลียงเข่าก้นในปืนตีกลาดมาว่าเออเป็นจุ้มในเอออันมันเมียนเป็นจุ้มในเตี้ยเขาขาหันถึงนาสุตาในวานขาวในอื่นขาวเออวันในมาขางขาวเขาในขนมขาวเขาดีเลยลัดนะครับอ่าในก๋วงมึงหยอปัดทุ่งมึงหยอเลยตั้งก๋วงน้ำปองในขนมบางอึ่งนะค่ะอืมเจว่าดังตั้งวิงตั้งมือผมครับ มังอิงอันอยู่ในทุ่งมงองยอก็มีในดังปัดกุงน้ําปองก็มีนีค่ครับว่ามีเอ่อก้นวันบ่มีกุนมงเฮาข้ามหางเจออ่ามีหล่วนเล็กมีพอเหตุการณ์เร่งลูกเร่งมีตึกเหตุการณ์อยู่จะถูกจุมซึกใต้อคา่า p p เขาตีงยับกว่ากเฮ็ดึก,กอําอําจังเอาว่ามีมายําบุญดาดีเลยลาดว่าเออ เขาข้ามจ้งกว่าเขาข้ามมีเหตุการเลี้ยงลูกเลี้ยงล่างค่ะลูกเมียนางเมียค่ะตึกมีหล่อนเลียกไวในกรณีมีข้าวยำแต่ดีเวลาเจ้งไหนสิถูกงับกว่าในขณะเขาเฮ็ดซึกมันจึงว่ามันจะเรียกว่านาทีปุ่นพานเมื่อตกมาเอาเมื่อปิดจ้งคืออะไรเมื่อได้จ้งกว่าจ้างกว่าทุกย้อนมาจงนี้มันจะขนาดมันมีข้าวยำแต่ดีเวลาเจ้งไหนนี่ครับ ป่ดดาตั้งทมึงยหอในอื่องบางอื่องนี่ครเนาะมีกนก้อนหนึ่งตึ้งเหตุการณ์อยู่สเสลย้อนปัวานานหนาหอดตาเฮือนมันใจในมันตึกมีหลวเลนเล็กมีเผาเฮ็ดกิ่การมีมันใจก้อนหรือไงตัดเ,เหตุการนาหน้าเฮือนนี่ครับตึกไทยให้นี่ครเนาะเหตการณ์อยู่เลยปืนก่อเวียดล้วมเอาดีใน่ให้นี่ครับอตับสึกใจก้อยกาลูกนางนางมีบินนอ,อกเจอคือมันก็ห้องหอยบินหน้หัวน้าตาในอนปัวาสังลานนี่ ตั้งโหดตังเฮินก็ปุ่นจ่ได้เฮ็ดกินการเลี้ยงต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีมันอันมีหล่อนเลียกนั่นก็มีมันใจก็เลี้วก้อยกาซำถูกเอาสุดตายค่เงียบกว่าเฮ็ดสึกเป็ดสีอ่ามีต่าตีว่าต้องป่านี้ในปีอกขึ้นมาอะไรนี่ครับเนาะอันนี้ก็เป็นในอึ่งปะทุ่งมือยอนี่ครับยังก็เมื่อไหรก็มีแหล่งข่าวข่าวหนึ่งมาดังกุ้งนลำปองเหมือนกันอันนี้ก็เป็นกลุ่นกลุ่นลำปองกลนหนึ่งในอึ่งบางอึ่งเก่านี่ครับ อันนี้ก็มีหล่อนเรียกเหมือนกันก็ค่ะในเฮือนนาวหดอ่อนมันก็มีก้นเหนตุการณ์ตังนั้เรื่องลูกเรียงมีมันมันก็มีหล่อนน้ำนี่ค่ะเนาะอันนี้ก็ถูกยับกว่าเฮ็ดซึกนี่ค่ะถูกตีงบกว่าเฮ็ดซึกก้อยกากว่ากว่าเย้าสองสามวันทำขึ้นมีเหลี่ยงเขา่ามันใจป่องมาดังเฮือนว่าเขาเลยยินว่ามันใจตายเย,ย้านี่ยย้อนช้างได้ครับค่ะกับหูนี่ค่ะเนาะอันนี้มันบอกเข่า,ขามาจางไหนนี่ค่ะ อ่าเนีเินเหลียงข่าวก้นหูจักในปื้นตีผมจะว่าเขาก็มันนั่งหมกสมหมกล้มน,ะะนี่ครับเนาะไปการเขาทำสร้างลายดีๆว่าไม่เปน็นอึ่นแล้ววันแล้วข่าวก็อันนี้ในหลัดไรน,นี่ครับเนาะยอดเบือสร้สงางรายในมันนี่มีลองอ่าทบตัวเขา,วายอดเบอือเขาขำใส่ก้นในปื้นตีเลยทีแรกเพาะเขาขา,าดกว่าได้เขาขาดลัดไรก็การก้นเขาอยู่ในปื้นตีปืนเนี่มีลองอ่าทบลองตั้งหล,ล่อมริมงามจะในมันก็ลิโก้ปวดดาดีตัวเขาดีเลยหลัดเพยนี่ครับเนาะ เฮาคาลอดก็เฮาตอดเฮาลาดไก้ยกคาก็ใ <virt> ห <interessante> ้เ <Relax> ป <vic forbidden> ินลอดจอมจเลยว่าเคาลาดกับป่อกับปินก็มาไว้หลังมาเปินตตังทเพลองอมยมงามลองคนอนเป็งปใจจนกูเลยมีเฮ็ดให้ดีเขานี่ะนาะเจไดอมีปุตตาติต้องปานว่าเออเก้าคามีลูกลังนางมีเพอเฮ็เลี้ยงก้คําความได ค่าจองไรข้าหานเรื่องนี้มันมีข้าวยำาดิดใลาดนะครับมือเหลียวในอัตมัติกติงเสีเอาเต้นี่แค่เนาะมือจ้องในข้าวกล่มยุม,มลานลียุมเต้กนเปรเปรว,ปวข้าวหอมในยิ่ชื่อหูหันชื่อตาจไหนไนี่ค่ะว่ากรมือเลบินหลงข้าวก้นหุจักในพื้นทีก็าลาดมามีจึนง้นวันนั้นวัาน,านวไหนนี่ค่เนาะข้ากวกรลยมในต้องยุมก็ต้องติลยุมนี่ค่เนาะมือเลียวไหนนี่ค่ะ ก็เมือนในกมือนกันหนังเก่านะครมีก้นหาจุ่มหนึ่งเสียยีก้นใจออกออกขาวมาสนี่เนะาะมีเนี่ยข่าวมาแทงตั้งปัจจิตอนเกแม่นะะี่ค่ะขาวเตียวหูเขาคนในเสียผ่งนมีนอกเขาปั้นตัวหนึ่งน,ะะนี่ขนาดเะปีวายาวกับค่ะมือมือใน,นวันที่ชาหฮหกกหลืีสอนปี2ยัดยามกลังหนงหมอกเจ็ดมองรึนี่นะคก้คนใจก้นหนึ่งางาก้นขี่รถดรึงสองเกา มายืดไตตีหิมพักตูนากัดน้องปิงเวงยียนเกล็ดเมฆในขนั้นตอนก็ยื่นไตนั่นเป็นใจยงอายุสี่สิบแปดปีเป็นคนวันนำว่าเกล็ดเมฆก้นอยู่หิ้มกัดน้องปิงก็หันศีรษะศีรา,าลาดว่ามีคนสองก่อขี่รถเครื่องมายืมมันออก อ่ายืมสามกัมอ่าหมากกว่างตีหัเลตีแขนผายใชย่มันใจอ่าตายทางตีเขาววันไหนอ่าตาเหลียวในก้นให้อันขี่ลวดเครื่องสีกว่ายืมปืนตายตีนั่นนำหนานในขันเนาะตายในนำหน่าวันไหนนี่ค่ะกูในเวียงเกลอกเมย์ในมันมีอย่างไรในค่ะเนาะอันหาขี่ลวดเครื่องสีหาลำยีกุน คนไตยก็ได้ไต้ก็นำหนาอันนี้ก็รีโกเทเๆนะ,ะครับก้นยืดเปลี่ยนผาจุ่มแล้วลองอสังเลยืดเออ,อลองสังเลยนีฮะเนาะมีมีนีสังลองสังกันตั้งใจอยู่ในเนๆเตอต่อถึงยามเหลียวไปเลยหูตัวตายใจอยู่ในจุ่มจ่อยแถมลองกนอ้นมาเจ็บไม่เจอ ในกีกรณียืนมือจอยหรืออ่าใแถมยาวนะครับมาเอาสูงห้องยาเปิดเปิดให้ปีน้องอ่าเจอเคือมันมาหับขับตัวายมันใจปอกขึ้นดังเฮือนกว่านี้นะครับเนาะมัเนเป็นยงไงครับอ่ลองยืนในมันมีลองสังมันมีลองจะเหือลองพิษเพียกสังกันมันมีทั้งพิษอีกอย่างต่อกันมีปัญหาสังกันเนรื่องแล้วมีผผาหู้ ยาก็คนยืนในก็เป็นคนหายจุ่มเหลอเป็นห้อยมือเผือกในเมืองใต้เมือห وم, งห่มตุมในเมืองนีอมันหยาบนะครับเนาะมันอ่ำมันมีก้นเอาห وم وم ุ่มรวมหละมีก้นพวดตัเดียวจอมทัดช้างตองถามว่าเป็นห้อยมือเผาอเป็นจุ่มเหลอ,ม,อ,หม,ม,อมันจะอ่าจะทำอะไรตรงไหนในข่ะนั้นมีมีแต่ว่าเออพวกเหมือนเจ้าชักมานเขาเี่ก็ ว่าเป็นลองก้นนี่การเจอชานคัดต่อซึกมันในในก็เขาเขากัดเขียนนาในแค่ไหนหางยับในกำอยู่ใกล้ดินเลยนี่ครับว่าเป็นลองก้นให้เอาก้นนั่นตายให้นั้นให้ในมีลองเอาใส่ใจเลยจุ้มยิบกวางเก่าเจ้าคือกุลีอันเจออยู่ปัดจักเมฆนันนี่เจ้าคือเลยก็เยาะบารมินไตเป็นลอยเป็นเขียวเป็นขาวนั่นนี่ปุตุวะทีหายยับเลยลองก้นให้เขายิ่ไม่มีเขามันมีผ้าแค่นั้นมันก็มีลอง ลิมลีในขณะว่ามันก็เป็นจุ่มยึดกองกลางเนี่ยหนังเก่าเตรียมเหมือนกันนีะครับม,มันมีรองต่อพอมีบางก้อก็มันเพียงพอใจต่อเพรมีคลุ่เมืองฮื่งอ่านั่นก็มีรถมีเจอลองเป็นเจอผ่จุ่มนั่นจุ่มในหือ่อมังก็ชารคัดลองเก็บขวานอ่ะไขปั้นนั่นปนนนั้นนนก็ไม่จังเป็ีนะะ่ยนเลในขณะว่ามันเหลวจุ่มยึดกองกลางว่ามันนำ้ำเพราะว่าเหตุการณ์ดอ่าเกี่ยวกับเรื่องการซื้อการเมืองและอ่ะซื้ออ่า มันมีอะไรนั่นเมีใจเครื่องกว่าตั้งเลยตั้งหนึ่งนั่นก็อาจารย์เป็นไรยนี่ขันน้องย้อนมือมือเหลียวในมันเป็นลองเชื่องนั้นมานำเจ๊เจ๊ลองออกกันตายเลยลองมีน้ำใจดีกันสิจอมเฮี้ยท้ายกันในมันมีทั้งนำทั้งไรนี่ขันน้องอันนี้ก็เคยผักพี่น้องเขาผักสติกันในปุ่นตีนี่ขันน้องก้นอันนั้นเลยอยู่ในปุ่นตีเจ๊ก็หุก้า มันก็เฮ็ดหือก็ไรย,ยันราะว่ามันผันกันนะครับคนอยู่ในปืนตีนก็ให้พังสัตตีตีเฮ็ดชังนีงก่ก็อ่าเขาอย่าปีเน็ตไม่ใช้ปืนอันตั้งนะครับเขาเอาตัวเจ้าเก่าลวดอันตั้งก่อนนะครับเาขาขาดอีชังนี่ก็ว่วนถึงว่าเออกูไว้หลังมากกูเจ้าเก่าเลยทบพีจะได้ก็พังสัตีนี่แค่นอะอย่าปีเป็นเจอผ่านเลยนั่นลีอ่ะอืมว่าเป็นจุ้มซึกอีชังก็ยา่าเขาคำหรือเอาใจใช้อ่ะเขาคา อ่าอยู่ตัอก็เลียวเฮาก๋วยห้ฮาคเลยอยู่ในเหตุการณ์กินเลี้ยงต้องกว่าวันแล้ววันนั้นก็ปเอาใกล้ๆตวยถอมข้าวอย่าไปเปใกล้ข้าจําอ่ามีจุ่มนั่นจุมนมัมีกันกันใก็ให้เืองเวออินี่นายัดเพรว่างหลในเมืองต้ปัดหองในมันน่ะมีว่ามือกูอกเฮาาเป็นเป็นไตนี่น เฮาขาเป็นกุนใตเพอเฮาขาหันจุ่มยิบกองกลางมาเออในเป็นจุ่มซึกเจ้าคือใต้เฮานั่กันว่าบลโกเลเฮาขากมสร้างกินเฮาขากอมบกูนี่ค่เนาะเออตอนฮับว่าเห็นนั้นเห็นไหนว่ายินจมเฮาขามีซึกใต้มาตรงนึงปอดเฮานี่ค่นะมูกูปอกนี่ค่ะอืมเฮาขายินจมนปสังเขาก็อยู่ที่เลยก็ันาห่มรวมคนเมืองก้อยกมื้อนีมันงนั้นนี่ค่เนาะย้อนปือว่าเขายามในจุมลก็ต้องกันใครไล่คนซึกมา ปุณารีแห้งชุกตัวเจ้าเก่าใหญ่ขึ้นมานั่นก็อาจทำมาติถึงตีงีบกว่าก็การเล่นนาหัวตาเฮือนตัวเจ้าเก่าก็นั่นอันเขาคลารนั่นมันเปลี่ยนะหือหืมันมีหลองหลุดไหมเหือมันมีมันมีลูกใจอยู่้ามีลูกยิ่งนาอยู่ฮะแล้นก็มีมันก็เลี้ยวหานในคํต้อมทำซังในคำนำมัอเลี้ยวเนี่ยมันก็อันถูกงับกว่าในก็ตาเฮิอ์นฉพาะอันมีกินอันมียำมีปุณตาตีก้นหาเข้าหาเงินมาเลี้ยงก็ ยักตึกว่าเอากว่านี่ครับลูกเมอัน,นอยู่ด้านเฮือนอัน,นมีหล่นเลียกอันจ้างเฮ็ดกินการนั่นทำเพราะทำดีมาเฮ็ดเลี้ยงเขาอันนี้ก็ให้ต้องผักชึกนได้ให้ต้องทําด้วยอีกหนึ่งนี่ครับเนาะสูนเจ้าเอากว่าสูนเจ้าเลายชึ้ก้นเมืองก้อยกาสุ่มหันลงเลือดไม่ก้นเมืองนี่ครับเนาะในวันเมื่อไหร่วาว่าผักในพี่น้องเขาไม่หนังไหย้อนให้พี่น้อ,องเขาเขียนหน้าผ่านแต่เสียผักพื้นแพสเด็กติดตามสาัตว์จะใครรายการไต่สยามต้องพิสูจน์หรือยูทูบนะครับเนาะ 没收看。